วันนี้เเราจะมาคุยปัญหาเรื่องของการฉีด Filler นะครับ ไปฉีด Filler ที่ร่องใต้ตา แต่กลายเป็นก้อนใต้ตานูนใหญ่ขึ้น เกิดจากอะไร และจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครที่มีปัญหาใต้ตาหรือปัญหาที่จุดไหนนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกหมอนะครับ ที่เพื่อนไปฉีด Filler ใต้ตาเนี่ยมีปัญหาใต้ตาเป็นยังไง
นั่นก็จะเป็นเป็นร่องบุ๋มเข้าไปในใต้ตา
ใต้ตาลึกใต้ตาโบ
แล้วก็จะ ใช่ครับใช่เพื่อนก็เลยหาคลินิกไปฉีด Filler
ที่เพื่อนไปฉีดมาเนี่ยปัญหามันเป็นยังไงครับ
คือร่องก็เต็มขึ้นนะครับแต่กลายเป็นว่าเป็นก้อนใหญ่ขึ้นเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เป็น เออแล้วเพื่อนเป็นอยู่นานไหมครับ
หลายเดือนมากเลยครับจะต้องรอให้ Filler สลายไปเองครับ
เออรู้จักหมอจากไหนครับ
เพื่อนแนะนำให้ดู TikTok นี่แหละครับคุณหมอก็อธิบายต้องดูแลองค์รวมนะครับไม่ใช่แค่ว่าเรากังวลเรื่องริ้วรอยก็จะไปฉีดแต่
อืม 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 อืม
Botox หรือว่ากังวลเรื่องของร่องก็จะไปฉีดแต่ฟิลเลอร์
อืม อืม วันนี้หมอก็เลยยิงตัว ArBeaute นะครับที่ซ่อมผิวชั้นบนได้ดีที่สุดนะครับตัว ArBeaute เนี่ยของเกาหลีข้อดีคือเขาดีไซน์พลังงานกระจายเป็น honeycomb pattern คือเป็นรังผึ้งแต่พอพลังงานกระจายสวยคนไข้หมอไม่เจ็บพอเรายิงให้ผิวชั้นบนแน่นแล้วก็มาฉีด Filler เสริมกระดูกนะครับสำคัญสุดเลยคือเราต้องเลือก The Best จะเป็น Belotero ของสวิตถึงแม้ว่าราคาอาจจะสูงกว่าฝั่งเกาหลีแต่ว่าคนไข้หมอมีวงเงิน Exclusive ทำให้ใต้ตาคนไข้ดีขึ้นร่องแก้มดีขึ้นแล้วก็จมูกจะยกสวยขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัดเสริมจมูกหลังจากหมอยิงซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นแล้วก็หยอด Filler เสริมกระดูกนะครับใต้ตาเป็นยังไงร่องแก้มเป็นยังไงจมูกดูเป็นยังไง
ผิวกระชับครับแล้วก็ผิวแน่นผิวกระชับขึ้น
มันฟูขึ้นเนอะเออเด้งไหมอืม
ใช่ครับเห็นชัดเจนเลย เด้งเลยครับแล้วก็ตรง Filler ครับตรงร่องแก้มกับใต้ตาเนี่ยก็คืออันนี้เห็นชัดแบบชัดมากๆว่า
อืม อืม เออมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ว่าแบบผิวเต็มขึ้นแต่ยังดูเป็นธรรมชาติครับไม่เป็นก้อนเลย
อืม เออไม่มีก้อนเลยเนอะนะครับได้ตาดูเต็มไหม
ใช่ ใต้ตาดูเต็มครับแล้วก็ดูสว่างขึ้นด้วย
เนอะ เออ
ตัวฐานจมูกอะครับดูยกขึ้นเลย
อืม
แล้วก็จมูกดูพุ่งมากขึ้นครับ
ใช่ไหมนะครับใครอยากดูรูป before after นะครับกดแอดไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอแล้วก็ทักหาแอดมินหมอในไลน์ตอนนี้ได้เลยว่าขอดูรูป before after หน่อยว่าหมอยิง ArBeaute แล้วผิวชั้นบนคนไข้เด้งทันทียังไงฉีด Filler เสริมกระดูกกลางแก้มกระดูกร่องฟันเคี้ยวแต่ใต้ตาดีขึ้นร่องแก้มดีขึ้นจมูกยกสวยขึ้นไม่เสี่ยงเป็นก้อนไม่เสี่ยงโดนเส้นเลือดทุกรูปเป็นคนไข้จริงแต่เป็นคนไข้ที่อนุญาตนะครับแต่ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับวันนี้ happy นะ
happy มากๆเลยครับ